ครับแบบนี้ อ่าเบอร์อะไรครับ เบอร์นั้นเบอร์อะไร เบอร์ห้าใส่อันไหนเอ่ยดูเลขเบอร์ที่แผงนะ อ่า อ่า ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ไป อ่าใส่ไปนะ เบอร์หกเบอร์หกอยู่ไหน เบอร์หกอยู่ไหน ทันไหมทันไหมระวังนะครับระวัง
นี่เราก็ไปค่ะ
อ่าเบอร์หกอยู่ไหน ใส่ให้ถูกเบอร์นะ
เบอร์หก
ใส่ให้ถูกแผงนะ
เบอร์หกเบอร์สี่
เออ
เบอร์สี่ไง
อันนี้เป็นการฝึกการฝึกสมาธินะ ต้องแยกออกนะ มาช่องไหนเบอร์อะไร อ่าเบอร์สี่นะนั้นนะ
เบอร์ห้า
เบอร์อะไร เบอร์สี่อยู่ไหน อ่าเบอร์สามด้วยนะ มีเบอร์สามด้วย มีเบอร์สองด้วยนะ เบอร์สองไม่มี ใส่แผงใหม่เลย
สวัสดีครับ วันนี้รายการ สุขทุกคำทำง่ายๆนะครับผมสมศักดิ์เตียระสมบูรณ์นะครับมา เยี่ยมเยียนคุณอำนาจนะฮะเจ้าของแทนคุณออร์แกนิคฟาร์มนะซึ่งจริงๆแล้ว มีแผนจะมาตั้งนานแล้วนะฮะก็วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาพูดคุยแล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยมชมทั้งไก่ทั้งเป็ดแล้วก็หลายๆอย่างในฟาร์มนี้นะครับก็ วันนี้ขอขอเชิญนะฮะคุณอำนาจแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเรื่องราวของแทนคุณได้เลยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับ สวัสดีครับ ผมอำนาจเรียนสร้อยครับ เกษตรกรผู้ก่อตั้งแทนคุณออร์แกนิคฟาร์มครับ ก็แทนคุณออร์แกนิคฟาร์มเนี่ยหลักๆ เราทำในส่วนของฟาร์มไก่ไข่แล้วก็ไก่เนื้อนะครับ ที่เลี้ยงในระบบปศุสัตว์อินทรีย์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เพิ่มในส่วนของเป็ดไข่เข้ามานะครับ ก็ปัจจุบันก็ ผลิตภัณฑ์สามตัวทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ ก็จะขอรับรองมาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะครับ ว่าด้วยเรื่องของปศุสัตว์อินทรีย์ครับ แล้วก็ ก่อตั้งมาที่นี่ก็น่าจะร่วมเจ็ดปีแล้วครับ ครับ
เอ่อคำว่าปศุสัตว์อินทรีย์อะฮะเอ่อรบรบกวนช่วยอธิบายให้ให้ทางผู้ชมได้ฟังนิดนึงว่า เป็นเป็นอะไรหมายความว่ายังไงนะฮะ
ครับ ก็ รูปแบบการเลี้ยงนะครับ หลักๆ คอนเซ็ปต์ของปศุสัตว์อินทรีย์ก็คือต้องเลี้ยงปล่อยครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบกักขังในกรงตับนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงแบบ ขังในโรงเรือน แต่ว่าไม่ขังกรงตับ อย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ปศุสัตว์อินทรีย์นะครับ เราต้องมีพื้นที่ภายในโรงเรือนนะครับ ซึ่งมีความหนาแน่นที่ไม่เกินตามมาตรฐานกำหนดนะครับ หนึ่งตารางเมตรเนี่ยไม่เกินห้าตัว นอกจากพื้นที่ภายในโรงเรือนแล้วเนี่ย เราจะต้องมีพื้นที่ด้านนอกด้วยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ฟรีเรนจ์นะครับ พื้นที่ฟรีเรนจ์เนี่ยก็หนึ่งไก่หนึ่งตัวจะใช้ไม่จะใช้อย่างน้อยเนี่ยสี่ตารางเมตรนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในเรื่องของปศุสัตว์อินทรีย์ก็คือรูปแบบการเลี้ยงนะครับ จะไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ พวกสารเร่งสารเสริมอะไรต่างๆ เรื่องฮอร์โมนแน่นอนไม่ต้องพูดถึงว่าไม่สามารถใช้ได้แน่นอน แล้วก็สำคัญไปกว่านั้นอาหารการกินของเขานะครับ คือเนื่องจากไก่ก็เหมือนคนนะครับว่ากินอะไรเข้าไปก็ได้แบบนั้น
ครับ
หรือว่า you are what you eat นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาหารที่ใช้เลี้ยงไก่เองก็ตาม ก็ต้องเป็นอาหารที่ทำมาจากวัตถุดิบออร์แกนิกหรือว่าอินทรีย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาหารไก่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อไก่ไข่หรือว่าเป็ดไข่ก็ตาม ของแทนคุณฟาร์ม หรือว่าฟาร์มที่เลี้ยงแบบปศุสัตว์อินทรีย์และขอการรับรองนะครับ วัตถุดิบที่มาทำแต่ละตัวก็ต้องผ่านการ Certify Organic นะครับ อย่างเช่นปลายข้าวรำข้าวก็ต้องได้รับ Certify Organic นะครับ แล้วก็มาผสมตามสูตรนะครับ ตามสูตรตามความต้องการของไก่แต่แต่ละช่วงอายุนะครับ ซึ่งเราก็จะทำในส่วนนี้เอง ก็คือคิดสูตรเองผสมเองนะครับ เพื่อเลี้ยงสัตว์ให้ได้ผลผลิตตามที่ต้องการ
ครับ
หลักๆก็คือเรื่องของรูปแบบการเลี้ยง และก็อาหารสัตว์ที่ใช้กินครับ
ครับ
ว่าจะต้องอยู่ในคอนเซ็ปต์ของออร์แกนิก ยาปฏิชีวนะแน่นอนว่าห้ามครับผม
ครับ แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้ใบรับรองของปศุสัตว์อินทรีย์
ก็ที่แทนคุณฟาร์มยื่นขอครั้งแรกนะครับ แล้วก็กว่าจะผ่านการรับรองนะครับ มันก็มีการแก้ไขปรับนู่นปรับนี่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วปศุสัตว์เนี่ยการขอรับรองทำค่อนข้างยากกว่าพืชนะครับ ก็ใช้เวลาทำยื่นตั้งแต่ยื่นขอครั้งแรกนะครับ จนผ่านการรับรองเนี่ยก็ประมาณสามปีครับกว่าจะผ่านการรับรองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะมันทำครั้งแรกยังไม่มีประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าเรื่องของการ
อืม ครับ
ยื่นเอกสารอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยอาจจะใช้เวลานาน
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าแบบเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานเรื่องการยื่นเอกสารอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขนาดนี้ก็ได้
ครับ ครับ แล้วในส่วนของ เอ่อ ที่ผมได้ยินเรื่องของการมีเครือข่ายหรือ เอ่อ คนที่จะมาร่วมปลูก เอ๊ย ร่วม เขาเรียก
เลี้ยงครับ
ร่วมเลี้ยงไก่อะครับ มี มีทราบมีที่ไหนบ้างครับ แล้วเรา เราช่วยเหลือหรือเราดูแลเขายังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแทนคุณฟาร์มเราก็เริ่มต่อแตะของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ เริ่มทำตลาดเองเลี้ยงเองทำตลาดเองตั้งแต่แรกๆสัก สองสาม ปีทำมาก็มีตลาดของตัวเองระดับหนึ่งคือง่ายคือสามารถแบบยืนด้วยลำแข้งตัวเองระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็พบว่ามีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะครับเขาอยากที่จะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่มีช่องทางเดิมอยู่ อาจจะทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำรูปแบบอินทรีย์ อาจจะยังต้องแบบพึ่งแบบพ่อค้าคนกลางหรือว่ายังต้องพึ่งปัจจัยการผลิตหลักๆจากคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมมองว่าปศุสัตว์อินทรีย์เนี่ย ข้อดีของมันคือจริงๆแล้วเกษตรกรสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากที่สุดนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่เพียงปศุสัตว์หรอกครับไม่ว่าเป็นการทำเกษตรอย่างอื่นก็ตาม ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเกษตรกรเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบบพึ่งพาตัวเองได้มากนะครับ ซึ่งมัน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 ดีทั้งในแง่ต้นทุนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าถ้ายังเป็นระบบทั่วไปเนี่ยเกษตรกรพึ่งพาตัวเองไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยก็ยังต้องซื้อปัจจัยนู่นนี่นั่น แล้วมันก็ติดด้วยเงื่อนไขว่าถ้าคุณไม่ใช้ของเขาเขาก็ไม่ขายให้คุณ
อืมครับ
อะไรไม่รับซื้อของคุณอะไรเงี้ย
อา
แต่ว่าปศุสัตว์อินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น เราก็พบว่ามีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะครับ อยากจะหันมาทำนะครับ เราก็ยินดีแชร์ตลาดแชร์ประสบการณ์แชร์องค์ความรู้ต่างๆที่เรา แทนคุณฟาร์มบางเลนนะครับ เราจะมีในส่วนของพ่อแม่พันธุ์ที่เพื่อผลิตลูกไก่เนื้อ เพื่อทำเป็นแม่ไก่ไข่สำหรับใช้เองในฟาร์มด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นพันธุ์แท้สามารถเพาะขยายพันธุ์ต่อได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดเลือกนะครับ โดยคัดตัวที่มีความแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคตามธรรมชาตินะครับ โดยที่แบบไม่ต้องทำวัคซีนหรือว่าไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลยอะไรเงี้ยครับ เขาสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ เราก็พยายามเก็บสายพันธุ์พวกนี้ฮะมาพัฒนาต่อเพื่อสร้างสายพันธุ์ไก่ไข่ไว้ใช้เอง ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็ตอบโจทย์รูปแบบการเลี้ยงแบบอินทรีย์ได้ครับ นี่ก็จะเป็นตัวผู้ ตอนนี้นะครับตัวผู้เราไม่ได้เอาผสมรวมกับตัวเมีย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่ ไม่ได้อยู่ในช่วงเอาไข่เข้าฟักเพื่อผลิตลูกไก่ ดังนั้นเราก็จะแยกตัวผู้ออกนะครับ เราก็ไม่ได้เอาผสมรวมกันนะครับ อ่านะครับ ก็ตัวผู้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะ อ่า นี่นะครับ แทนคุณฟาร์มเนี่ยเราทำในเรื่องของเกษตรผสมผสาน แล้วก็เน้นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ในฟาร์มอะฮะ เพราะว่าเรามองว่าธาตุอาหารที่มันกลับคืนสู่ดินเนี่ยมันจะมีเฉพาะขี้ไก่อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีมูลสัตว์ชนิดอื่นด้วยเราเลยเน้นความหลากหลายของสัตว์ อย่างเช่นเราก็มีหมูนะครับ เพื่อผลิตปุ๋ยหมูหลุม แล้วก็มีเป็ดนะครับ เพื่อให้ความสมดุลของธาตุอาหารในดินในแต่ในแปลงเกษตรเราฮะมันมีความหลากหลาย ครับ แต่ว่าที่เป็น product เลยก็คือเรื่องของไก่สำหรับแทนคุณฟาร์มครับ